จากเมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีฮกหลง วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับไม้ป้ายบ้างนะครับผมทุกท่านเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการดูแลนะครับผมไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับสำหรับบอนเลี้ยงนอกตู้อย่างนี้นะครับผม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อวานนี้ผมทำการถ่าย เกี่ยวกับ บอนสีฮกหลงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับจะมา ให้ดูไม้ป้ายบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ตอบคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขาบอกว่า ดีนะที่ไม่ใส่ใบก้ามปูหมักอะไรประมาณนี้นะครับที่พี่เขาคอมเมนต์มานะครับผมวันนี้จะมาขออธิบายตรงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับใบก้ามปูหมักนั้นใช้ได้นะครับผมสำหรับพืชที่ยังเล็กๆที่ต้องการให้รากเดินดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งสำหรับใบก้ามปูหมักนะครับถ้าใครมีก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมแต่ที่ผมทำเมื่อวานนี้นะครับผมที่เปลี่ยนดิน ให้ทุกท่านนั้นได้ชมนั้นหมายถึงว่าไม้บ้านๆนะครับผมเรา เลี้ยงง่ายนะครับผมถ้าเรามีเราใส่สักหนึ่งส่วนต่อดินสามส่วนก็ได้หรือว่าเห็นตามสมควรนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นถ้าใคร มีนะครับผมเราก็ต้องใช้ปริมาณที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับถึงจะทำให้พืชเราสวยได้นะครับ วันนี้จะมาอธิบายถึงต้นนี้นะครับผมสำหรับรัศมีเงินนะครับผมรัศมีเงินนั่นจะมีการกระจาย เป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของรัศมีเงินนะครับเวลาเขา กัดสีสักหน่อยนะครับเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆอย่างนี้นะครับผมจะไปคล้ายๆกับจะไปคล้ายๆกับบอนสีอสงไขยนะครับผม นี่ครับ บอนสีอสงไขยนั้นเวลาเขากัดสีนะครับผมเขาจะสวยนะครับผมเนาะเป็นชมพูสวยนะครับผมแต่ว่าเวลาออกยอดมาใหม่นะครับผมเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับจะคล้ายๆรัศมีเงินเลยเนาะครับผม นี่ครับ แต่ว่ารัศมีเงินนะครับจะมีเม็ดนะครับผมนี่เป็นตรงจุดนี้นะครับผมที่แยกแยะออกไปนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยอธิบายรายละเอียดอีกทีนะครับผมมาพูดถึงเรื่องดินกันก่อนนะครับสำหรับไม้ป้ายนะครับผมสามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับแต่ว่าต้องเอาไว้ร่มลำไรนะครับผมทุกท่านและกับความชุ่มชื้นอย่าให้ขาดนะครับจำลอง การ เลี้ยงนอกตู้นะครับผมทุกท่านคล้ายๆว่าให้ความชุ่มชื้นนั้นสม่ำเสมอนะครับรดน้ำทุกวันนะครับผมทุกท่าน จะทำให้ จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นสดชื่นแล้วก็ไม่เหี่ยวแห้งไปนะครับผม ส่วนสีของเขานั้นครับผมก็ต้องอาศัยแสงเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ต้องการเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับต้องร่มลำไรนะครับผมทุกท่าน นี่ครับถ้าเปลี่ยนกระถางนะครับผมเราก็ต้องใช้ดินให้เยอะกว่านะครับเพื่อเขาจะมีสารอาหารไปเลี้ยงต้นเขานะครับผมทุกท่านให้ต้นเขาขยายใหญ่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้อสงไขยนะครับเวลาเขากัดสีชมพูดีมากๆนะครับผมทุกท่าน แล้วมาดู ต้นนี้กันนะครับสำหรับบอนสีพรหมพิมานนะครับตัวนี้ชื่อเพราะมากๆนะครับผมทุกท่านใครที่ สะสมเกี่ยวกับ ชื่อมงคลนะครับผมก็เหมาะนะครับผมสำหรับบอนสีพรหมพิมานนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ สวยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งที่ ยอดฮิตอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับเมื่อช่วง เข้าวงการใหม่ๆนะครับผม มาดูตรงจุดนี้ด้วยนะครับผมทุกท่าน ตรงนี้นะครับผม ทำไมเราต้องใช้เชือกประคองนะครับผมใครมีลวดมีอะไรก็ใช้ได้นะครับผมเนื่องจากเห็นไหมครับเวลาใบเขาตกอย่างนี้นะครับเวลาเขาโดนฝนนะครับใบเขาก็จะ หลุดง่ายนะครับผมอย่างนี้นะครับผมตกลงไปอย่างนี้เราต้องใช้ เชือกประคองก็ก็ดีนะครับผมทุกท่านนี่ครับประมาณนี้นะครับผม เราผูกที่หลักแล้วก็ลูดขึ้นมานะครับผม เห็นไหมครับ เขาจะรักษาทรงเขาไว้นะครับผมให้สวยนะครับผมทุกท่านนี่ครับเวลาฝนตก โดนใบนะครับผมเขาจะได้ไม่ตกเฟะลงไปนะครับผมทุกท่านจะได้ไม่หลุด ใบจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับจะได้ใบดกนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นฟอร์มลักษณะอย่างนี้นะครับผมให้ยกใบขึ้นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับมาดูวิธีการดูแลสำหรับไม้ป้ายเลี้ยงนอกตู้นะครับผมทุกท่าน แล้วก็มาดูต้นนี้กันนะครับผม สำหรับต้นนี้คือชินบัญชรนะครับผมสำหรับชินบัญชรนั้นก็เป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับผมเวลาเราเลี้ยงไปนานๆนะครับผมเขาจะใบใหญ่นะครับสำหรับชินบัญชรนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นกระดูกสีดำก้านดำนะครับผมชินบัญชรนี้จะเป็นเม็ดสวยนะครับ อ่าลักษณะเด่นๆของเขานะครับผมเนาะนี่เห็นไหมครับก้านเขาจะดำ ไม้ก้านดำนะจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เลี้ยงนอกตู้ก็อาศัยร่มลำไรเหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนไม้บ้านไม่เหมือนไม้บอนสีฮกหลงที่ผมทำการคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เลี้ยงนอกตู้ก็ต้องอาศัย การดูแลเอาใจเป็นพิเศษนะครับผมเนื่องจาก ไม้พวกนี้นะครับผม เนื่องจากใบไม้พวกนี้นะครับเขาจะเป็นใบอิ่มน้ำนะครับผมเนาะแล้วก็ โดนแดดเยอะๆนะครับผมเขาจะไหม้เร็วนะครับผมไม่เหมือนบอนสีฮกหลงนะครับ แล้วมาดูบอนสีชายชนกันนะครับผมสำหรับบอนสีชายชนกระถางนี้นะครับลูกค้าได้ฝากเลี้ยงไว้นะครับได้ทำการโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผม หลังจากวันแม่ ลูกค้าจะให้ส่งให้นะครับผมนี่สุดยอดนะครับผมตัวนี้เป็นฟอร์มกอสวยนะครับผม ครับซึ่งเดี๋ยววันหน้านะครับผมถ้าว่างๆนะครับจะทำคลิปแยกออกไปในการ ว่าทำยังไงถึงแตกกอดีขนาดนี้นะครับซึ่งต้นนี้นะครับผมมีด้วยกันถึงสิบต้นนะครับผมทุกท่าน เป็นฟอร์มกอที่ไม่สูงมากนักแต่ว่าแต่กอดีมากๆครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดูหัวของเขานะครับเห็นไหมครับหัวเขาจะใหญ่มากๆเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีการแตกหน่อขึ้นบริเวณรอบๆนะครับผมเต็มหมดเลยนะครับผมนี่ตรงนี้หัวเขานะครับผม นี่ ถ้าหัวเขาใหญ่เขาจะได้เปรียบตรงที่ เขาจะแตกกอดีนะครับผมทุกท่าน อย่าไปถมลึกนะครับผมเนาะถ้าถมลึกการแตกกอจะไม่ค่อยดีอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่คือ ลูกค้ารับไปแล้วนะครับผม ฉะนั้นวันนี้นะครับมาบอกเทคนิคโไม้ป้ายมาฝากกันนะครับเพื่อจะได้จะได้สลับสับเปลี่ยนการดูต้นไม้สวยๆไปนะครับผม นะครับแต่ว่าถ้าเป็น อย่างมัคควานรังสรรค์นะครับผมทุกท่านนี่ครับตัวนี้ก็เป็นไม้ป้ายตัวหนึ่งที่ ผู้คนนั้นให้ความสนใจนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นไม้ที่ บางท่านอาจจะว่าเลี้ยงยากนะครับผมเนาะ ที่เคยโทรมาถามผมว่าเออตัวนี้ไม่ค่อยโตเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วเขาเลี้ยงง่ายนะครับผมเนาะมีการแตกกอเห็นไหมครับผมจะใส่ พวกนี้นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น ขี้วัวเก่านะครับมาโรยไว้เห็นไหมครับดินหน้าดินเขาจะนุ่มนะครับผมทุกท่านเมื่อเวลาเขาโตขึ้นผมขยับใส่กระถางมานะครับผมผมจะใส่เนื้อดินเยอะแล้วก็ เอาตัวนี้มาโรยบริเวณข้างหน้านะครับผมแล้วก็ รดน้ำสม่ำเสมอนะครับเขาจะเจริญเติบโตนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่ๆนะครับผมถ้าเป็นต้นอ่อนมากๆนะครับเราก็ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับผมทุกท่านใส่พอประมาณนะครับโรยๆพอ ให้รู้ว่าชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมเราก็โรยบางๆนะครับผมทุกท่านซึ่งอันนี้เป็นบอนใบไผ่ต้นเล็กๆนะครับผม นี่ครับรอดนะครับผมเนาะตัวนี้เปลี่ยนมา ได้สิบกว่าวันแล้วนะครับผมเปลี่ยนกระถางมานะครับ ก็ มีการแตกยอดเพิ่มนะครับผมนะครับ ซึ่งไม้บอนสีนะครับผมมีหลากหลายชื่อมากๆนะครับผม เอ่อ ซึ่งบอนสีนั้นนะครับผมถ้าเรารู้จักวิธีเลี้ยงนะครับเขาก็จะใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับบอนสีมัคควานรังสรรค์นะครับผมเป็นหนึ่งที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผม การแยกขยายพันธุ์การดูแลต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาลงอัปเดตให้เบิ่งเด้อสำหรับคนที่แยกขยายพันธุ์ แล้วกลัวนะครับผมว่าการยกยอดการอะไรมันจะตายนะครับผมเห็นไหมครับต้นนี้โอ้ยนะครับผมแตกขึ้นเต็มเลยนะครับผมตอนนี้ นี่ครับการยกยอดต่างๆนะครับผมจะมาอธิบายเอ่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนี่ครับการชำน้ำนะครับผม เนี่ยชำน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับมือใหม่นั้นบ่ค่อยแนะนำนะครับเนื่องจาก ต้องได้ดูเรื่อยๆนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานบางครั้งเขาจะหัวเน่านะครับก็เลย เอ่อเดี๋ยวบอกรายละเอียดสำหรับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับผมไอการขยายพันธุ์ลักษณะแบบอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมนี่ถ้าเป็นหัวยาวๆอย่างนี้นะครับเราวางไว้ บริเวณน้ำนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับเขี้ยวตาขึ้นเต็มหมดเลยนะครับผม นี่ครับการขยายพันธุ์นั่น การผ่านี่ครับสำหรับการผ่านะครับผม ที่ ผมทำการผ่าไว้นะครับเมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับถ้าเป็นสีดำๆมันๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะ รอดจากการเน่าแล้วนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวค่อยมันโรยดินกบอีกทีหนึ่งนะครับนี่แข็งหมดเลยนะครับผมทุกท่านถ้าแข็งอย่างนี้นะครับ ปลอดภัยนะครับผมเขาไม่เน่าแล้วนะครับผม นี่ครับบางทีก็มีการงอกขึ้นมา เรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นการขยายพันธุ์ที่มาทำให้ดู นะครับก่อนคลิปหน้านี้ก็เคยลงไว้เลยนะครับผม บอนสีฮกหลงต่างๆนะครับ อันนี้ก็คนให้ความสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากบอนตัวนี้มีอยู่ทั่วไปเลยก็ เมื่อวานก็โทรมาปรึกษาผมอยู่นะครับผมว่าเลี้ยงเป็นปีแล้วยังไม่โตอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ จะให้ความรู้เรื่อยๆเด้อครับผมใครมีปัญหาอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเผื่อผมมีเวลานะครับผมก็จะมา ตอบทีละคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ ค่อยอธิบายไปบางครั้งก็ทำคลิปให้ดูเหมือนอย่างนี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่าบางต้นบางกระถางก็ต้องการรายละเอียดนะครับผมเนื่องจาก บางท่านนะครับผมอาจจะเป็นมือใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ต้องใช้เวลา ในการศึกษาก่อนที่เราจะตัดสินใจ ปลูกหรือว่าเลี้ยงนะครับผมบางคนก็ถอดท้อใจก็มีนะครับผมอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านที่รักในการปลูกและบอนสีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามหรือว่ากดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านเจอกันคลิปหน้านะครับ